เอาละครับสำหรับแขกรับเชิญวันนี้นะครับเป็นท่านประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับหรือว่า TDRI อาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ผมเห็นทางสภาพัฒน์มั่นอกมั่นใจมากนะครับว่าสัญญาณเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับแล้วก็ไตรมาสสี่จะบวกทาง TDRI มองอย่างนั้นไหมอาจารย์
เศรษฐกิจนะฟื้นนะฮะคือถึงจุดต่ำสุดไปแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่า เส้นทางไปสู่ ความมั่งคั่งเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะคงจะไม่ราบรื่น นะฮะ
อืม
มันก็คงจะเพราะเศรษฐกิจโลกมันยังมีปัญหาค่อนข้างเยอะที่ที่ต้องต้องบริหารจัดการกัน
ครับ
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 คำว่าต่ำสุดแล้วก็คือว่าไม่มีตกต่ำไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ
ไม่น่าจะ
ครับแต่ว่าฟื้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ smooth
มันก็คงจะเด้งไปเด้งมา
เด้งไปเด้งมา
เด้งไปเด้งมาครับ
มีตกบ้างขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ครับผม
ครับสำหรับในบ้านเราประเด็นที่ยังน่าเป็นกังวลมากที่สุดอาจารย์มองเรื่อง
อ๋อ
คือเราเราห่วงเรื่องปัญหาความขัดแย้ง ในสังคมซึ่งซึ่งขณะนี้รุนแรง
อืม
นะฮะโดยเฉพาะปัญหาทางการเมือง
ครับ
แต่ว่าไอ้ปัญหานี้มันเกิดมาหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วเมื่อสัก ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มคือผมเข้าใจว่านักวิชาการในประเทศไทยจำนวนมากกังวลกับปัญหานี้ ที่ TDRI เองเรากังวลว่าปัญหานี้ส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ
อ๋อ
อืม
นะ
ครับ
การกินอยู่ของคนจำนวนมากซึ่งเป็นคนระดับล่างเนี่ยคนยากจนคนชั้นกลางระดับล่างเนี่ย
ครับ
ฝืดเคือง
ครับ
และตรงเนี้ยมันมันมันสร้างปัญหานอกจากนั้นคนอีกกลุ่มหนึ่งคือคนร่ำรวยเนี่ยมีโอกาสเข้ามา บางทีเข้ามาเป็น รัฐบาล
อืม
แล้วก็เป็นนักธุรกิจร่ำรวยแล้วก็ใช้อำนาจ ทางการเมืองเนี่ยไปผูกขาดทางธุรกิจทำสัมปทานของรัฐบาลอะไรต่างๆออกนโยบายให้ธุรกิจของตนเองหรือของครอบครัวตนเองได้ประโยชน์เหนือธุรกิจของคนอื่นๆอย่างนี้มันเป็นเบื้องหลังของความขัดแย้ง
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วพอได้อำนาจการเมืองไปยึดอำนาจทางเศรษฐกิจมันก็สร้างความขัดแย้งในวงการธุรกิจแล้วก็กลับมายึดอำนาจทางการเมืองอีก
อืม ก็กลับไปกลับมาเป็นวงจรแค่เป็นวงจรอืม
กลับไปกลับมาเป็นวงจรเป็นวงจรอุบาท
ครับ
แต่อันนี้คือปัญหาที่ที่เราเป็นห่วง
อ๋อ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเวลานี้ เวลา หน่วยราชการต่างๆใครต่อใครก็ทำวิจัยสนใจศึกษาเรื่องปัญหาการเจริญเติบโตสนใจปัญหาเรื่องประสิทธิภาพของของ ระบบเศรษฐกิจประสิทธิภาพของธุรกิจความสามารถในการแข่งขันแต่เราลืมเรื่องเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องเรื่องการกระจายรายได้ไป
ครับ อืม
น่าจะเป็น
ไปสิ้นเชิง
รากของ
เราเราเชื่อว่าเป็นรากของปัญหา
ปัญหาเลย
อืม
นะฮะเพราะนั้นเราก็เลยเริ่มเริ่มเข้ามาจับงานวิจัยทางด้านนี้ก็โชคดีก็พอดีตอนที่เราทำงานตรงนี้เนี่ยนะฮะทางทางสสสสกวเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเป็นเป็นภาคีกับเราเริ่มบอกว่าเออนี่เป็นปัญหาเห็นร่วมกันทุกคนก็มาช่วยกันทำงานมันไม่ใช่มีแต่ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจปัญหาทางด้านกฎหมายปัญหาเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินมันมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องความเหลื่อมล้ำมีปัญหาต่างๆค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ ครับ อืม อืม
งั้นเราก็มาทำทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
ครับ
ครับ
ฮะแนวทางของ TDRI ปีนี้เนี่ยจะจัดสัมมนาใหญ่ใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับผม
เป็นสัมมนาใหญ่ประจำปีวันพรุ่งนี้ละสิฮะ
ครับผม
ก็คือเป็นเรื่องประมาณอย่างนี้แหละ
ครับ
แก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางสังคมโดยต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ
ครับผม
นี่เราฟันธงไปอย่างนั้นเลย
มันมีนโยบายหลายอย่างที่ต้องปฏิรูปกัน
ครับ
ครับ
ครับผม
อืม
สาเหตุที่มันต้องปฏิรูปกันเพราะว่าเอาอย่างนี้กันแล้วกันว่า ในประเทศที่ที่มีความเหลื่อมล้ำเยอะเนี่ยถ้าเป็นระบบประชาธิปไตยมันมีทางเลือกอยู่สองทาง
ครับ
ทางเลือกทางที่หนึ่งเหมือนกับลาตินอเมริกาก็คือว่ารัฐบาลดำเนินนโยบายประชานิยม
อืม
ใช้เงินใช้ทองเอาอกเอาใจคนจน
ครับ
เพื่อคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนจนเพื่อจะได้รับคะแนนเสียงแต่ไม่มีวินัยทางการคลัง
ครับ
อ๋อ
ทางเลือกแบบนี้ในที่สุดนำมาซึ่งการปฏิวัติ
อืม
ประเทศไทยก็เกิดแล้วเมื่อปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
เราไม่อยากไปสู่เส้นทางอย่างนี้
เดินตามรอยเข้ามาแล้ว อืม ครับ
ครับ
นะฮะแต่ประเทศที่เขาดำเนินการปฏิรูปเศรษฐกิจให้ทำให้ประเทศเขาของเขาเนี่ยความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมันลดน้อยลงประเทศนี้จะมีระบบประชาธิปไตยที่ที่ลงหลักปักฐานมั่นคง
อืม
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะไป
ครับ
ครับ
นะเราก็วิเคราะห์ปัญหานี้ว่าถ้าอย่างนั้นมันมีนโยบายอะไรการปฏิรูปนโยบายทางเศรษฐกิจอะไรบ้างที่ลดความเหลื่อมล้ำเรื่องแรกเลยนี่ก็คือว่ามันมีนโยบายของรัฐบาลหลายนโยบายที่สร้างความร่ำรวยให้กับคนรวยให้กับนักธุรกิจจำนวนน้อย
อืม
ที่มีเส้นสายทางการเมือง
อืม
อ๋อ
อ่า
ยกตัวอย่างเลยไหมอาจารย์
สัมปทาน
เออ
อืม
ของพวกนักธุรกิจทั้งหลายแหล่อำนาจผูกขาด
ครับ
อืม
นะฮะบริษัทต่างๆแล้วพวกนี้อิงอำนาจทางการเมืองทั้งสิ้น
อืม
อืม
นะหรือการไปยึดที่ป่าที่ที่สาธารณะ
ครับ
ใช้ผู้มีอิทธิพลที่มีอิงอำนาจทางการเมืองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่พวกนี้เนี่ยเราไปทำวิจัยกัน
อืม
อืม
ยังได้มาบางส่วนแล้วพรุ่งนี้เราจะมานำเสนอ
ครับ
ครับ
ประเด็นเรื่องพวกนี้กัน
โอ้น่าสนใจเพราะว่าถ้าเป็นชาวบ้านตาสีตาสายันมาป้าแมนเนี่ยคงไม่มี
อืม
<laughs> ความสามารถจะไปยึดที่ดินของหลวงมา
อืม
ใช่ครับ
สร้างบ้านสร้างเรือนอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
หรือจะไปรับสัมปทานงานใหญ่ๆ
ใช่ไหมฮะ อืม
ใช่
เป็นพันล้านหมื่นล้านเป็นไปไม่ได้
ครับผม
ครับ
ครับผม
อืม
อันนี้อันนี้มุมหนึ่งทีนี้อีกด้านหนึ่งก็คือว่าไอ้มาตรการทางด้านการคลังของเรามันก็มีความไม่เป็นธรรมเก็บภาษีไม่ทั่วถึง
ครับ อืม
อืม
นะฮะอันนี้ก็ต้องมีการปฏิรูป
ครับ
ครับ
นะฮะ คน เราอยากจะให้มันภาษีมันมีอัตราก้าวหน้ามันก้าวหน้าจริงหรือเปล่า
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องมาพูดกัน
ครับ
ทางด้านรายจ่ายเราได้เงินเก็บภาษีมาแล้วมาใช้จ่ายใช้จ่ายนี่มันต้องใช้จ่ายเพื่อความเป็นธรรม
อืม
วัตถุประสงค์ประการหนึ่งคือไม่ใช่ว่าใช้จ่ายไปแล้วคนได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นคนรวยคนจนส่วนใหญ่คนจนส่วนใหญ่ไม่ได้ผลประโยชน์อันนี้ต้องต้องมาดูกันว่าตกลงรายการใช้จ่ายที่สำคัญสำคัญสร้างถนนหนทางเนี่ยคนคนจนได้ประโยชน์เปล่าไม่ใช่สร้างแต่ในเมือง
ครับ
อืม
สร้างในชนบทบ้างหรือเปล่า
อืม
การศึกษาเป็นยังไงด้านการสาธารณสุขเป็นยังไงผมเข้าใจว่าอย่างสาธารณสุขเนี่ยเราเรากับการศึกษาเราเริ่มดีขึ้นแต่ก็ต้องไปทำวิจัยดูว่าตกลงผลประโยชน์สุทธิตกกับใคร
ครับ ครับ
อืม
แล้วสุดท้ายปลายทางที่สำคัญก็คือว่า เราต้องสร้างระบบสวัสดิการพื้นฐานเพื่อช่วยคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนจนกับคนระดับล่าง
ครับ
คนชั้นกลางระดับล่างเพราะว่าชีวิตการงานของคนกลุ่มนี้เนี่ย ขาดความมั่นคง
อืม
อืม
แล้วเวลาเจ็บป่วยเวลาลูกจะเรียนหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ไม่ได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือเท่าที่ควรเพราะมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก
ครับ
อืม
นั้นก็จะต้องมีระบบสวัสดิการพื้นฐานแต่คราวนี้เราทำแปลกกับทุกครั้ง
อืม
คือสวัสดิการพื้นฐานเฉยๆนักวิจัยไปทำแล้วบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันมันมันไม่ได้จะต้องไปถามประชาชนจริงๆเราก็มีกระบวนการที่เรียกว่าประชาเสวนาไปสุ่มตัวอย่างตัวแทนประชาชนจริงๆ
อืม ครับ
นะฮะในเราวางแผนไว้สิบสี่จังหวัดแต่ที่ตอนนี้เราทำเสร็จไปแล้วเจ็ดจังหวัด
อืม
แล้วสุ่มให้ได้ประชาชนจริงๆโดยร่วมมือกับ เอ แบค ร่วมมือกับสมัชชา สุขภาพแห่งชาตินะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็จัดเวทีคุยกันว่าว่าเขาเนี่ยประชาชนอยากจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยจัดระบบสวัสดิการให้กับประชาชนในเรื่องอะไรบ้างแต่
ครับ
อืม
มีข้อแม้ให้เขารู้นะฮะว่าถ้าจัดสวัสดิการอย่างนั้นอย่างนี้เป็นสวัสดิการทั่วหน้าแล้วต้องเสียเสียภาษีมากขึ้นนะหรือเขาต้องรับภาระมากขึ้นนะให้เขารู้ข้อมูลเหล่านี้และให้เขาให้ความเห็นเรื่องนี้
ครับ
อืม
เราจะนำผลอันนี้เนี่ยนะฮะประชาเสวนาในเจ็ดจังหวัดเนี่ยมารายงานในที่ประชุม
ครับ
นะแล้วเราถามความเห็นของคนที่เข้าร่วมสัมมนาด้วยเราตอนที่เราเชิญสัมมนาเนี่ยเราถามความเห็นในแบบสอบถามก่อนแล้วเราจะประมวลความเห็นนั้นเนี่ยมานำเสนอในที่ประชุม
อืม
สุดท้ายเนี่ยพอได้เรื่องพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราอยากเราคาดว่าเลือกตั้งคงจะมีในไม่ช้าก็ไม่ช้าก็ไม่เร็วไม่เร็วๆนี้
ครับ
นะฮะ
อืม
เพราะนั้นก็ก็อยากจะให้ทางฝ่ายการเมืองรับรู้ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญของประเทศ
ครับ
อืม
ก็เลยก็เลยเชิญเชิญนักการเมืองทั้งทั้งซีกรัฐบาลและซีกฝ่ายค้านเนี่ยมารับฟังและมาแสดงความเห็นร่วมแสดงความเห็นกับเรา
ครับ
นะตอนแรกเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีรับปากจะมาแต่เผอิญท่านมีภารกิจจะต้องไปต่างประเทศ
อืม
อืม
ก็ตกลงท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านกอบศักดิ์สภาวสุก็จะมาพูด
ครับ
นะแล้วก็จะมีคุณจตุรนต์ฉายแสง
อืม
อืม
นอกจากนั้นเราก็จะมีตัวแทนของของฝ่ายประชาชนคือท่านศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เข้ามาพูดนะฮะ
ครับ
ครับ
แสดงความเห็นครับแล้ว
อืม
ก็ประชาชนทั่วไปเข้าฟังได้ไหมอาจารย์
ก็อาจารย์เอามาจะ ได้ครับครับเราเชิญเราเชิญคนคนค่อนข้างมากนะฮะ
ครับ
ขณะนี้เข้าใจว่าค่อนข้างจะเต็ม
อ๋อครับ
นะฮะค่อนข้างจะเต็ม
อืม ที่โรงแรมเซ็นทาราพรุ่งนี้
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับที่เราจะคุยกัน
ครับผม
นิดหนึ่งฮะอาจารย์อาจารย์มองว่าปัญหาความขัดแย้งในบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจตามที่ ที ดีไอ
คือเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
เป็นมันไม่ได้เป็นทางเดียวแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นอีกทางหนึ่ง
ครับ
มันจะต้องช่วยกันทำหลายๆทาง
ครับ
แล้วมันไม่ใช่ว่าทำทางใดทางหนึ่งแล้วจะประสบความสำเร็จเราก็เห็นแล้วว่ารัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยก็แก้มาละเปราะหนึ่งขณะนี้มาแก้รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ ก็ยังมีปัญหาอยู่ไปแก้รัฐธรรมนูญอีกก็อาจจะแก้ปัญหาได้บ้างแต่ว่าเข้าใจว่าไม่สามารถเยียวยาปัญหาใหญ่ๆได้
ครับ
ครับ
มันยังมีปัญหาทางสังคมปัญหาทางเศรษฐกิจ
อืม
ปัญหาของระบบราชการที่รวมศูนย์มาก
ครับ
ไม่เข้าอกเข้าใจชาวบ้านเขาเวลาบังคับใช้กฎหมายก็ไม่มีความเป็นธรรม
อืม
ปัญหาเหล่านี้นี่ต้องต้องช่วยกันเยียวยาครับ
ครับ
อืม
อ่าแล้วครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ยังไงมีข้อมูลอีกเยอะแยะนะครับในเวทีสัมมนาก็คงจะได้มีการนำมาเสนอกันในเชิงข่าวนะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับ